แปลกมากเลยค่ะทุกคน ตลาดนี้ไม่เห็นชาวต่างชาติมาเดินเลย
มันเป็นเพราะอะไร ทั้งๆที่มันก็อยู่ใกล้เมืองเชียงใหม่แค่นี้เอง
และตลาดนี้ก็ใหญ่มากเลย ของกินของใช้สินค้าโอท็อปสินค้าพื้นเมืองละลานตาไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสินค้าโอท็อปของคนพื้นเมือง
พี่นุชก็เดินมาสักพักหนึ่งก็ไม่มีเลย อันนี้ก็แอบงงอยู่ในใจ ว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ที่สำคัญนะราคามันก็ไม่ได้แพงเราจับต้องได้อะ
สินค้า handmade ก็มีหลายอย่างเลยแหละ ยิ่งตกเย็นคนก็ยิ่งเยอะ อ่ะ อันนี้ก็ผักผลไม้
ข้าวบุกงาก็มา
ม็อบปูนา
เพิ่งได้ยินตอนที่มาที่นี่แหละ
โอ้โห ขนมเบื้องก็มีไม่รู้กี่สิบแบบ นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเดินได้มาสักพักหนึ่งละ ก็มีแต่คนไทย เออ น่าแปลกนะ ทั้งที่ของกินของใช้สินค้าโอท็อปสินค้าพื้นเมืองเยอะมาก
อันนี้ก็ขนมลาเขาบอกว่าเอาไว้ให้เปรตกินเพราะปากเปรตเนี่ยมันเล็กนิดเดียวมันถึงจะกินได้
เราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน อ้าว อันนี้เขาก็เรียกว่าไข่ปาล์ม มีแต่อาหารชื่อแปลกๆ
มาได้ยินก็ที่ตลาดนี่แหละ
ซึ่งตลาดแบบนี้ต่างชาติชอบมาก ใครตอบพี่นุชได้บ้างว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่เห็นต่างชาติเลย ทั้งที่น่าเดินมากๆ